กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมตาครับแล้วก็คุณเนนะครับ วันนี้มาที่งาน Cavalry XC Run นะครับ ในระยะ
16 กิโล
ลุย yes ก็จะเป็น Cross Country นะครับ ก็คือปีที่แล้วก็มาแล้วนะ ก็มีคลิปอยู่นะปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้นะเส้นทางเปลี่ยนเส้นทางนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้า block start กันแล้วนะ ตอนนี้ เวลา 5:17 นะครับ ตี 5:30ก็ปล่อยตัวแล้ว ไป warm กันก่อน
พร้อมไหมคุณสา
ก็พร้อมครับ สบายๆวันนี้
ไปค่ะ
เราจะเริ่มนับถอยหลังกันเลย อากาศดีมากๆครับไปครับ เริ่มแล้วครับ
วิ่งให้สนุกนะทุกคน น้องแม่
ถนนในค่ายกันต่อ เป็นลาดยางนะ มืดๆนิดนึงนะครับ วันนี้เหมือนเดิม แต่เดี๋ยวก็สว่างแล้ว1 กิโลผ่านไปครับ GPS แถวๆ51 52นะวันนี้ มันก็น่าจะจบเร็วอยู่นะ เริ่มสว่างแล้วครับ2 โลกว่าก็สว่างแล้วนะ สบายๆนะวันนี้ไม่มืดมากวิ่งสนุกแน่นอน ยังอยู่ในค่ายนะตอนนี้2 โลแล้ว ก็เฉลี่ยอยู่51นะครับ คู่นี้วันนี้จะ3 โลก็จะเข้าป่าแล้วครับ ไปครับ
ไปด้วยกัน
ไปครับไปครับ มีหมาด้วยครับที่แล้วก็วิ่งมาทางนี้นะแต่ว่าสอดย้อนทางขึ้นมานะครับคุณม้าคือม้า
คุณหมา
เฮ้ยหมาก็มีการเปลี่ยนเส้นทางก็ทำให้สนุกขึ้นนะ เพลินมากเลยครับหมาตัวนี้สวยมากเลย สนามซ้อมกอล์ฟข้างๆพื้นที่กว้างขวางมากๆเลยครับที่นี้ มองเห็นภูเขาแล้วนะครับข้างหน้าเราต้องไปบนเขานั้นแน่เลยครับ เอาละครับทุกคน cross country มาแล้วครับ ก็ต้องระมัดระวังนะ อาจจะข้อเท้าพลิกได้นะ
ขอบคุณนะคะ
ถนนดินยาวๆครับช่วงนี้ ครับคุณเนี่ย เพลินมากครับวันนี้ อากาศดีมาก เหมือนมาซ้อมยาวเลยนะ ชิวๆนะครับ5 โลแล้วครับ27 นาทีครับเวลาไม่เยอะนะครับ ถือว่าโอเคครับวันนี้
เจ็ด 5 2 5
ครับ กำลังสวยครับ
ประมาณนี้แหละ
ครับ ก็มีเพื่อนร่วมทางเยอะนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับเพลินๆช่วงนี้ลงเนินก็คุยกันได้นิดหน่อย แต่จะไม่คุยกับคุณเนะแล้วเพราะว่า ดูทรงแล้วเริ่มหอบแรงแล้วครับคุณเนะทางตรงนี้เหมือนไถให้ใหม่ๆเลยนะครับ เส้นทางตัดใหม่นะครับ เส้นทางใหม่ของจริงครับคือไถเลยนะครับ เบิกป่ามาให้เราวิ่งสบายๆ ชิลมากๆครับนี่ก็คือตามกติกานะครับ มีถนนดีๆไม่วิ่งกันนะครับตอนนี้ มาวิ่งถนนข้างๆครับดู ก็ต้องตามห้ามเข้าไปในเขตตรงนี้นะ เป็นเส้นทางที่เขากำหนดไว้แล้วครับว่าเป็น cross country นะครับ ก็คือเป็นทางวิบากนะ เส้นเดิมแต่ย้อนทางครับ ทุกรูปแบบจริงๆครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปชมวิวกันที่ จุดซ้อมยิงปืนใหญ่ รถถังนะครับ จำได้เลยตรงนี้ จะเป็นแท่นนะให้รถถังขึ้นไปยิง ซ้อมยิงนะครับ ไปดูกันโอ้ ให้ขึ้นไปข้างโน้นเลย โน่นเลยครับข้างบน เริ่มหอบแรงแล้ว
เดินนะ
เดินครับ ขึ้นเนินเราก็เดินนะครับ ชิวๆนะครับมันลื่นนะ
ค่ะ save แรงด้วย ขอบคุณนะคะ
โอ้โห ไม่มีดอกเลยครับรองเท้า ลื่นสุดๆต้องระมัดระวังนะครับตรงนี้
โอเค thank you หน้ามีกล้องค่ะ
อ๋อ โห วิวดีมากครับทุกคน อากาศสุดยอดมาก6 โลแล้วนะครับ อีก10 โล ขออนุญาตค่อยๆลงครับ รองเท้าไม่มีดอกครับ โอ้ลงครับ เข้าป่าแล้วครับคราวนี้ หายครับกูเนี่ย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
สม่ำเสมอไม่ได้เลย
เข้าป่าครับ
ลองก็ต้องมี
จะออกจากป่าแล้วเหรอครับ เหรอ 3 โล
2 โลจากป่า
ระวังข้อเท้าครับทุกคน ขออนุญาตแซงไปเก็บภาพนิดนึงนะครับ เฮ้ยทางไหนวะ เสียหลงแล้วครับเมื่อกี้ หลายคนก็ใช้สนาม ซ้อมนะครับสนามนี้เป็นสนามซ้อม ultra trail นะ แบบ tempo นะครับเป็น tempo ไปเรื่อยๆนะ โอ้มาแล้วครับ อันนี้ pacer เหรอครับ ใช่ครับ Pacer มาแล้วครับ pacer 130ครับ โอ้ pacer ครับ pacer ไปเลยครับไปเลยครับ วู้ มันมากครับ มันมากครับ
5 โลกว่าครับ
5 โลกว่า 5 โลกว่าจะถึงถนนครับ ในป่าไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวแถวๆ53 54ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ขาลงนะ แต่ถ้ารวมขาขึ้นก็ประมาณเพน6 ครึ่งเลยนะครับเมื่อกี้ เพราะว่ามันมีเดินด้วยนะ หินลอยแบบเยอะ หินลอยเยอะมากครับทุกคน แล้วก็สาย ตรงนี้เหมือนเป็นร่องน้ำนะ ไม่เหมือนทางวิ่งคนเท่าไหร่ น่าจะเป็นร่องน้ำนะครับ มีทรายด้วย อุ้ยหอบเหมือนกันนะเนี่ย เหนื่อยเหมือนกันนะครับทุกคน หาริบบิ้นนะ ลองแล้วลงกันนะครับ โอ้โห คู่นี้ไปเรื่อยๆครับครึ่งทางแล้วครับตอนนี้8 กิโลเมตรที่เวลา46 นาทีครับ มีลุ้นเร็วกว่าชั่วโมงครึ่งเหมือนกันนะแต่ว่า pacer ชั่วโมงครึ่งนั้น จากพวกเราไปแล้วนะครับต้องไปไล่เก็บเอาข้างหน้านะครับ แป้งดอกมะลินะครับ ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ โอ้ ทางแคบลงเรื่อยๆครับ เริ่มเปล่าเปลี่ยวหัวใจแล้วครับตอนนี้ ผู้นี้ยังบุกป่าฝ่าดงไปเรื่อยๆครับ ถึงถนนแล้ว มีน้ำไหมครับ ใกล้ถึงบูน้ำยังครับ
ไกลครับไกลครับไกลครับยาวครับยาวไป
เหนื่อยมากตอนนี้ โอ้ เย้ โอ้ ดูวิวครับทุกคน วิว อลังการมาก งานใกล้ๆกรุงเทพดีๆนะครับเป็นงานที่ มีวิวให้ชมสวยๆนะ ที่ทหารดูแลดีมากนะฮะ ตลอดเส้นทางนะครับ มีคนคุมตลอด ทางก็ เทคนิคเหมือนกันนะ นิดๆนะแอบยากนะ โอ้โหป่าครับ ให้คุณเนเดินชาร์จแบตแป๊บนึงครับ ต่อไปจะเป็นโรถนะครับ อีกราวๆ6 โลสุดท้ายพอทางถนนก็ คุณเนก็เริ่มทำความเร็วได้ครับ ตอนนี้อยู่ที่เพจ5กลางๆ5กลางนะครับตอนนี้กำลังเร่ง ค่อยๆชาร์จนะครับวันนี้ <laughs> จะทันหรือเปล่าครับข้างหน้าน่าจะมีผู้หญิงอยู่ 2-3 คนนะครับ10 โลครับ57 นาที ยังอยู่ในเพจ5นะวันนี้ ยังอยู่ในเพจ5กันครับ โอ้ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับสวยมากเลย สดชื่น ฮ่า โอ้ไปครับทุกคน สวัสดีครับ สู้ครับ กลับมาสู่ถนนครับ 71 โลนะ เหลือ5 โลสุดท้ายครับทุกคน โอ้
สุดยอดสนามนี้คือที่สุดแล้วอะ
มีบ่อบัวด้วยครับสวยจริงๆครับ
จริงๆทุกคน ขนลุกเลย ดอกบัว
โอ้จังหวะนี้ สวนกันครับ กับ10 โลครับ ส่งคุณเนไปก่อนครับ
สวัสดีครับผมเชียร์อยู่ในโตเกียวมาราธอน ผมพี่โย
ขอบคุณครับ ส่งคุณเนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรา ชมบรรยากาศแนวหลังนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นว่าคุณเนจะเข้าอันดับที่เท่าไหร่นะ หลังเส้นนะครับไปครับ เหนื่อยแล้ว สนุกสนุกเจอกันครับ โอ้โหเหนื่อยมากครับวันนี้สวัสดีครับ วิวตรงนี้ดีมากครับ3 โลสุดท้ายแล้วครับ จอกเบาๆเข้าไปละ คุณเนน่าจะติดด้วยนะ แต่ว่าจะถึงออหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าถ้วยรุ่นน่าได้แน่นอนนะ รอลุ้นว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนผมเดี๋ยว แวะถ่ายอะไรตรงนี้นิดๆหน่อยๆก่อน ยังได้ม้าครับผม ได้ถ้วยด้วยตรงเนี้ย วิ่งวิ่งเดินเดินจอกๆออกกำลังกายกันยามเช้านะครับตอนนี้ <laughs> เพลินๆนะครับมาสูดอากาศ ผมก็ เดิมๆครับ วิ่งบนเขาครับก็ต้องระวังข้อเท้าพลิก ข้อเท้าแพง นะครับอาการตรงข้อเท้าก็ออกอีกแล้วนะฮะก็นึกอยู่แล้วแหละ ก็เลยเดี๋ยวค่อยๆเข้าไปแล้วนะครับอีก2 โลสุดท้าย อันนี้อะไรครับ sweeper เหรอครับสวัสดีครับ sweeper 10 โลเหรอครับอ๋อสุดท้ายแล้วนะครับหมดแล้ว ข้างหน้าก็เหลือแค่พวกเราแล้วนะครับเหนื่อยไหมฮะ กำลังดีเนาะ กำลังดี
เหมือนว่ามันจะใกล้กว่าปีที่แล้วอ่ะ
ใกล้กว่าครับปีที่แล้ว half ครับ ปีนี้เป็น16 โลครับ เพราะว่า เจ้าหน้าที่เขาแบ่งมาตรงส่วนของ obstacle นะครับ ไหนๆเราก็มาแล้วนะครับ เรามาดูหน่อยนึงนะครับ ยังไงฮะตรงนี้
เลี้ยวขวาครับ
ตรงนี้ยังไงฮะ
6 โลครับผม
อ๋อ6 โล อันนี้คือการ obstacle นะครับ โอ้เข็นขึ้นมานะ
น้อง
ได้เข้าวังเลย
ไป ไป
ทำเสร็จแล้วเข้าวังเลย
ไป ไป ไป
โอ้สนุกมากๆครับ ปีหน้าผมจะมาเล่นระยะนี้นะ
Go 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 go
กิ้งครับกิ้งครับคราวนี้กิ้งครับ
go
กิ้งใช่ไหม
กิ้งล้อไปเลยครับ
กิ้งนะครับกิ้งนะครับ
อยู่ไหนไปนู่นเหรอ
กิ้งล้อไปครับ
วิ่งนำรอเลยป่ะ วิ่งนำรอเลยดิป่ะ
โอ้โห ได้ฮะ
ว้าว ไปเลยครับ ฮู้
เอาละครับ
อ้าว อ้าว
โอ้
ฮู้
ตรงนี้ขึ้นดันขึ้นเนิน
ฮู้
โอ้ตรงนี้สนุกมากครับ เป็นแบบกิ้งกิ้งยาง แล้วก็กิ้งกลับมานะ
สบายครับสบายแล้วก็วิ่งข้ามสิ่งกีดขวางครับ
สะพาย วิ่งสะพายตัวนี้แล้วก็
ใช่ครับแล้วก็วิ่งข้ามสิ่ง
วิ่งข้ามสิ่งกีดขวางตัวนี้นะฮะเป็น obstacle นะครับ ยังไงฮะโอ้โห
อะไรยังไง
อะไรยังไงฮะ
เข้าซ้ายนะครับ
เข้าซ้าย
เข้าซ้าย
ปีนข้ามแล้วก็วิ่งซิกแซกครับหนึ่งรอบ
ฮึบโอ้โห ไปครับ
แล้วก็ซิกแซก
ซิกแซก
ซิกแซก
แล้วก็กลับมาครับ ไม่ใช่วิ่งไปเลยนะฮะต้องเอามาคืนด้วยนะครับ ใช่ไหม
เอากลับบ้านไม่ได้หรอ
ถ้าเอาไปด้วยก็ได้ครับพี่เขาบอกไปไว้ตรงเส้นชัยนะครับก็แล้วแต่นะครับพี่เขาบอกนะ <laughs> เราเล่นนะต้องคืนนะครับ ออกนอกเส้นทางเยอะมากครับวันนี้ อ้าวแม่แอน อ้าว แม่ ไปกับแม่ดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
ผมไปถ่ายพวกเขากิ้งล้อมา
ค่ะวันนี้คุณแม่แอนลงระยะ16 กิโลนะคะ
ที่บอกนะครับตอนนี้เวลาเป็นไงฮะตอนนี้
ตอนนี้ชั่วโมง29 14 กิโล
โอเคโอเคอีก2 โลครับแม่
ค่ะ อีก2 โลนะคะ
เจอกันเส้นชัยครับ ตัว obstacle 6 กิโลเมตรก็เป็นอะไรที่น่าเล่นนะโอ้14แล้ว14 โลแล้ว ก็มี กิ้งยางไปนะครับระยะทางประมาณ100 เมตร200 เมตรอะไรอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วก็ มี ให้แบกเป้น้ำหนักนะครับ แล้วก็กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางวิ่งซิกแซกอะไรเงี้ยนะครับเป็น จุดเล็กๆที่น่ารักดีนะ แต่ว่าในระยะของ16 กิโลอะ ไม่ได้มีอุปสรรคแบบนั้นนะครับ ก็วิ่งอย่างเดียวนะ แต่ก็ต้องลุ้นนะว่าปีหน้าเขาจะ เปลี่ยนเส้นทางกันอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่า เส้นทางภายในมันปรับแต่งได้เยอะมากๆนะครับ ก็สนุกดี เดี๋ยวจะขอทางผู้จัดว่าปีหน้าก็ต้องเปลี่ยนอีกนะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะทุกปีนะ สวัสดีครับ โอ้โหผมมุนายครับ เชียร์ใช่ไหมกองเชียร์ใช่ไหม <laughs> เชียร์น่ารักนะ กองเชียร์ก็น่ารักนะครับแบบทหารนะครับเขาก็ไม่ได้ จะแบบยีดวิววีดวายเวอร์เฮ้ยอะไรกันนะเขาก็แบบเป็นระเบียบนะแต่ว่าก็ใส่หน้ากาก แบบ หน้ากากแบบสีๆนะครับตลกดีเหมือนกันนะ น่ารักดีนะ อากาศดีมากเลยทุกคน ยังไม่ร้อนนะ พระอาทิตย์ขึ้นแต่ยังไม่ร้อนนะครับ ชิวๆวิ่งได้สบายๆลมเย็นดี ลมดีตลอดเลยจะมีเสียงลมตลอดคลิปเลยนะ โอ้ตรงนี้เป็นจุดที่ ชุมทางนะครับตรงนี้ ใช่ไหมฮะเป็นชุมทางใช่ไหมครับทุกคนรวมกันตรงนี้หมด10 โลมานะครับตรงนี้16ก็มานะครับ3 โลก็มา บรรยากาศแนวหลังครับ เพลินๆวันนี้ก็ รวมๆแล้วนะครับก็เหมือนเรามาออกวิ่งออกกำลังกายกันนะฮะชิวๆนี่ก็อยู่เส้นถนนภายใน ค่ายอดิศรนะครับ เป็นเส้นทางเลียบ ด้านหน้าละก็คือเป็น ตรง ถนนมิตรภาพนะครับ ก็เป็นอะไรที่ สะดวกเพราะว่าเขาปิดถนน 100% นะ เพลินมาก เส้นทางก็จะแยกๆกันนะรวมๆแยกๆนะครับ ตรงนี้ก็10 โล 10 โลเขาก็จะไปทางโน้นกัน ของเราไปทางนี้ครับ16ครับ ครับครับ ไปเลยครับ ผมนี่ออกนอกเส้นทางมา
เหมือนกัน
มั่วซั่วมากเลยครับตอนนี้ ไปดูเขากิ่งยางมาครับ
เราให้เราขึ้นข้างบน
อ๋อขึ้นข้างบนครับ นี่น่าจะยังมีลุ้นม้าอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
มี
ไม่รู้นะ
ระวังนะตัวใหญ่เลย
ผมก็ไม่ได้นับให้ละ ตรงนี้ครับ มีรถถังมาโชว์ ดูครับทุกคน รถถัง ซ้ายขวา เย้ โอ้รถถังครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ ที่ค่ายอดิศรวันนี้ ใกล้จบแล้วครับอีกประมาณ ไม่ถึงโล ก็เป็นอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ บริเวณนี้ของทหารม้า ไปครับทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อยก็อากาศก็จะเริ่มร้อนแล้วตอนนี้เด็กๆก็จะเริ่ม งองแงกันแล้วนะครับ <laughs> จะจบแล้วครับทุกคน เส้นทาง 16 กิโลเมตรนะครับเมื่อเช้า วนกลับมาที่จุดสตาร์ทอีกครั้งหนึ่ง ตรงลานนะครับ ลานด้านหน้าตรงค่ายอดิศรกว้างใหญ่มากๆสะดวกนะครับที่จอดรถเยอะมากๆนะครับแล้วก็ การเดินทางสะดวกนะแล้วก็ เส้นทางการวิ่งก็ปิดถนน 100% นะครับวิ่งกันชิวๆในค่าย มากันได้นะครับทุกปีช่วง off season หรือว่าใครอยากจะมาล่าถ้วยล่าน้องม้าก็ ดีเหมือนกันครับสำหรับวันนี้เอาดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห เป็นไงฮะ ฟินไหมดีนะสุดยอด
สนามสุดยอด ท้าทายท้าทายท้าทายมาก
ครับ ชื่อคุณอะไรครับ
สมคิดครับ M60
คุณสมคิด โอเค ยังมีลุ้นไหม ไม่แน่ใจ โอเค เย้ จบแล้วครับทุกคนชั่วโมง51ครับชั่วโมง51นาทีครับผมเพลินนะวันนี้ ขอบคุณครับ ได้เหรียญมาแล้วครับสวัสดีครับสองสามเอ้า
ธนกรพรหมดี
อะไร
NFPF
แป๊บบัส
Not Fast but Fabulous
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเต้ยครับใช่ครับ
รันวิสะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
นานมากเป็นไงบ้างวันนี้ผลงาน
วันนี้ก็เหมือนมา test ครับ test ก่อนไปมาราธอน
3 4 3 9 10 เกชา
ก็มา test 10K แต่ว่าระยะมันเกินไปหน่อย ก็วิ่งไปได้ที่ 2
3 4 3 9 10
ได้ที่สองนะครับ
overall ชาย
ไม่ถึงแฟ้มครับ
ไป
มาอีกแป๊บนึงกูจะกลับกัน
บวชมาใช่ไหม
ใช่ไปบวชมา
มาพอดี
บวชมากี่วัน
มาเลย
15 วันครับ
บวชมา15วันเป็นไงดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ ให้มีสมาธิมากขึ้น
ถ้า สมาธิเนี่ยมาช่วยการวิ่งยังไงบ้าง
5 4 3 2 1 เตรียมครับ
สมาธิโอ้มันช่วยได้เยอะอยู่แล้ว มันอยู่กับตัวเองอยู่แล้วเวลาวิ่งมันอยู่กับร่างกายอยู่กับแบบสมาธิอยู่กับโฟกัสท่าวิ่งของเรา จริง ๆ แล้ว การไปบวชก็ทำให้ endurance หายเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
ต้องมาเก็บใหม่ใช่
อ๋อเพราะว่าเราไม่ได้วิ่งประมาณ2อาทิตย์
เราออกกำลังกายไม่ได้ ใช่ครับ ใช่ลอนดอนมาราธอนครับ
ใช่ไหม ลอนดอนมาราธอน
ใช่
ตั้งเป้าเวลาเท่าไหร่ประกาศเลยได้ไหม
โอ้ยประกาศไม่ได้หรอก ผมยังไม่เคยไปเลย ยังไม่ศึกษาเส้นทางด้วยซ้ำเดี๋ยวต้องรอเดี๋ยวไปศึกษาก่อน
เน้นบรรยากาศ
ก็จริงจังแหละ
หรือไงจริงจัง
ก็จริงจังแหละ วันนี้ได้รองเท้าเขามาลองด้วย
<laughs> เดี๋ยว
ยังไม่เคยได้แบบ
อะไรฮะตัวนี้
เนี่ย
อ๋อตัว
ตัวใหม่ครับ ตัว Metaspeed Sky Paris
Metaspeed เป็น Sky นะตัวนี้เป็น Sky
ใช่ครับเป็น Sky
มันจะมี Edge ด้วย
ใช่ครับ อันนี้เป็น Sky
โอเค ฝากเชียร์น้องเต้ยกันด้วยขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปค่ะ อันดับที่ 4 ค่ะ คุณนภัสสรหักบำเรอ
เย้
สำเร็จแล้วได้พาน้องหมาน้อยกลับบ้าน
วันนี้ก็มาวิ่งที่ Cavalry XC Run 2024 นะครับ ระยะ 16 กิโลเมตร ผมก็ได้ไปเที่ยวชมระยะ 6 โลด้วยนะ ก็จะเห็นในภาพด้วย แต่ของคุณเนสนี่คือ
ในส่วนของ
ไม่ได้มีแบบวิบากแบบนั้นนะครับ
นักวิ่ง
ค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างเวลา
แฟนซี
วันนี้ 1 ชั่วโมง 35 ค่ะ
นักวิ่งแฟนซีทั้งหมด 9ท่านนะครับ
ก็จบไปแบบเพลินๆเลย
เตรียมรับรางวัลอยู่ข้างเวทีด้วยนะ
ได้อันดับ
อันดับที่ 4
เชิญเข้าแถว
4 overall นะครับ
overall
เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็ได้น้องม้า
แฟนซีท่านนักวิ่งแฟนซีทั้งหลายนะครับทุกท่านเลยทั้ง 9ท่านรายงานตัว
เป็นตัวที่ 4 นะครับ
ค่ะ
ได้เลยครับเชิญครับ
ของวันนี้ ยินดีด้วยนะครับคุณเน
ขอบคุณค่ะ
มาเรากลับบ้านกัน
บ้านกัน
บ๊ายบาย